ฟังด่วนๆครับคุณผู้ชมครับยังคงเดินหน้าถอนรากถอนโคนเขมรออกจากแผ่นดินไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกองทัพไทยและก็ครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นการ ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันทั้งประเทศนะครับเพื่อประกาศให้โลกได้รู้ว่าพื้นแผ่นดินนี้เป็นพื้นแผ่นดินของไทยนะครับ มาเริ่มกันที่ภาพวินาทีประวัติศาสตร์กันก่อนครับกับวินาทีที่ทหารไทยครับระเบิดทำลายบันไดไม้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นที่ปราสาทคนา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ นี่เป็นปฏิบัติการที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยนะครับเพราะว่าการทำลายบันไดไม้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นเนี่ย เป็นการถอนรากถอนโคนนะครับ หลังจากที่พื้นที่ของปราสาทคนาเนี่ย ถูกเขมรเนี่ยนะครับจ้องจะฮุบ ด้วยการสร้างบันไดไม้นะ จาก ฝั่งเขมรเนี่ยขึ้นมาถึงปราสาทคนา คือต้องบอกว่ากรณีของปราสาทคนาเนี่ยเป็นพื้นที่สำคัญ ในจังหวัดสุรินทร์ครับและในช่วงหลังที่ผ่านมาเนี่ยพื้นที่ดังกล่าวเองเนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่ ที่มีทุ่นระเบิดเยอะนะครับก็เลยกลายว่าเป็นสถานที่ที่อาจจะถูกลืมเลือนไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ปราสาทคนาเนี่ยตั้งอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะครับแล้วก็กรมศิลป์เองก็เคยสำรวจแล้วแล้วก็ยันว่าเป็นของประเทศไทย ซึ่งในการปะทะกันล่าสุดในเดือนธันวาคมนะครับ ทหารไทยของเราก็สามารถยึดคืนพื้นที่ปราสาทคนาได้สำเร็จนะครับแล้วก็มีการยืนยันว่า ฝั่งเขมรเนี่ยมีการสร้างบันไดไม้ขึ้นมาสู่ตัวปราสาทนะครับที่เรียกกันว่าเป็นบันไดไม้ที่มีความยาวถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ขั้นเนี่ยกลายเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์หนักเลยครับว่าโอ้โหทหารเขมรเนี่ยนะครับทั้งสร้างฐานทหารแล้วก็ทำบันไดขึ้นมา เหมือนกับว่านี่เป็นแผ่นดินของเขมรเลยทำนองเนี้ย ซึ่งจากการปะทะดังกล่าวนะครับทหารไทยของเราก็จัดการปิดทางขึ้นก่อนหน้านี้แล้วก็มีการตั้งคำถามมันมีภาพมาว่าทำไมไม่ทำลายบันไดนะครับแต่ล่าสุดเนี่ย ทำลายบันไดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นหนึ่งในปฏิบัติการ ถอนรากถอนโคนเขมรออกจากแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงนะครับถือว่าเขมรเองเนี่ยเป็นประเทศที่ ปล่อยไม่ได้จริงๆนะครับปล่อยไปนี่คือมันก็คือ ค่อยๆเคมเข้ามานะครับในผืนแผ่นดินไทยเรื่อยๆนะครับซึ่งการทำลายในครั้งนี้นะครับเป็นการแสดงความจริงจังของประเทศไทยนะครับที่จะไม่ยอมให้เขมรนะครับเข้ามาเคมมั่วซั่วอีกแล้วนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็น ข่าวแรกนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปีใหม่นะครับที่เป็นการยืนยันกับปฏิบัติการถอนรากถอนโคนเขมรออกจากแผ่นดินไทยนะเท่านั้นไม่พอนะครับกรณีหนึ่งที่กลายเป็นประเด็นฮือฮาก็คือการปฏิบัติการที่บ้านหนองจานตำบลหนองสูงหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วนะครับภาพของรถแบ็คโฮครับ ที่เข้ารื้อถอนบ้านหลังหนึ่งซึ่งมีการยืนยันว่านี่คือบ้านของกำนันลี อดีตทหารเขมรขาใหญ่ที่เป็นตัวการสำคัญในการฮุบที่ดินชาวบ้านหนองจาน ออกไปแบบลาบเป็นหน้ากอง คือต้องรายงานกันแบบนี้นะครับกำนันลีหรือนายโตสรินเนี่ยเป็นอดีตทหารเขมรที่มีอิทธิพลที่บ้านหนองจาน และก็เป็นอดีตสามีของนาง ทองรัตน์กันหาหรือเจรัตที่เป็นตัวการสำคัญที่นำชาวเขมรเนี่ย เข้ามาฮุบเอาที่ดินทำกินของคนไทยในบริเวณดังกล่าว และในระหว่างการประทะกันระหว่างไทยกับเขมรช่วงวันที่ แปดถึงยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมาครับกองกำลังบุรพาเนี่ยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่บ้านหนองจานได้สำเร็จ ปกป้องอธิปไตยไว้ได้จึงต้องทำลายสิ่งปลูกสร้างที่อยู่ในผืนแผ่นดินไทยและก็เตรียมคืนพื้นที่ทำกินให้กับชาวบ้านต่อไปในอนาคตและถือเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยโดยเฉพาะชาวบ้านหนองจานนะครับที่รอคอยเวลานี้มาอย่างยาวนานกว่า สี่สิบ ปีนะครับถือเป็นหนึ่งในปฏิบัติการที่ผมขึ้นเฮดชัดเลยว่าเป็นอีกหนึ่ง การถอนรากถอนโคนเขมรออกจากแผ่นดินไทยอย่างแท้จริงนะเพราะว่า ไล่มาตั้งแต่ พื้นที่ปราสาทคนา มาจนถึงบ้านหนองจานเนี่ยนะครับถ้าใครได้ติดตาม อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับนอกจากจะมีการรื้อระเบิดทำลายกีดกันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่คนไทยนะครับ รู้และเข้าใจเป็นอย่างดีก็คือ ก็ต้องมีการ ห้ามนะครับไม่ให้เขมรเนี่ย ล่วงล้ำหรือล่วงเลยเข้ามาในแผ่นดินไทยอีกนะครับเพราะถ้าเราหากเห็นพฤติกรรมแล้วเนี่ย เขมรเองเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่า จงใจอ่ะนะครับจงใจเต็มๆที่อยากจะเข้ามานะครับในผืนแผ่นดินไทยนะแล้วก็โอ้โหคือเข้ามาเห็นทั้งเรื่องของการสร้างบันไดนะครับแบบที่โอ้โหนี่คือแบบ กล้ามากอ่ะนะครับหรือแม้กระทั่งฮุบผืนแผ่นดินไทยเนี่ยทำหมดทุกรูปแบบนะครับ มันก็ไม่แปลกเลยนะครับที่คนไทยเนี่ยจะร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ คือการร่วมแรงร่วมใจกันในครั้งนี้เนี่ยนอกเหนือจากจะทำลายทุบทิ้งเนี่ยก็ต้องมีการ กันเป็นอย่างดีนะครับซึ่งผมเองก็ได้มีการรายงานไปนะครับเกี่ยวกับประเด็นตู้คอนเทนเนอร์เนาะที่ กลุ่มของการจอมพลังรวมกับทางกองทัพไทยเนี่ยนะครับร่วมกันสร้างบังเกอร์นะครับแล้วก็มีการวางแนวตู้คอนเทนเนอร์นะครับซึ่งมีรายงานมาว่าตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยก็ยังคงหลั่งไหลไปในพื้นที่สำคัญนะครับโดยเฉพาะที่บ้านหนองจานหนองยาแก้วนะครับล่าสุดเนี่ยก็มีถึงหกสิบใบ แล้วก็ ส่งให้กับทหารไทยเนี่ย จัด วางเรียงเป็นรั้วเขตแดนของประเทศไทยที่บ้านหนองจันแล้วก็บ้านหนองยาแก้วนะครับแล้วก็ ยังคง ได้รับนะครับความร่วมแรงร่วมใจกันนะครับจากคนไทยในการส่งตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยไปวางนะครับเพื่อตัดขาดนะครับไม่ให้เขมรเข้ามาในพื้นที่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปฏิบัติการที่ผมก็ต้องบอกว่านอกจากรื้อทำลาย นะครับนอกจากทำลายในสิ่งที่เขมรสร้างล่วงล้ำเข้ามาในแผ่นดินไทยแล้วเนี่ยการกั้นก็ถือว่าสำคัญ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็เข้าไป ดูนะครับความคิดเห็นของคนไทยนะครับหลังจากที่ผ่านช่วงเวลา ข้อตกลงหยุดยิงเจ็ดสิบสองชั่วโมงเนี่ยนะครับก็มีผู้สื่อข่าวไปถามชาวบ้านนะครับบริเวณชายแดน ของไทยนะเกี่ยวกับประเด็นที่ว่าเฮ้ยเชื่อไหมว่าเขมรเนี่ยจะไม่กลับมา ลุกล้ำอีกนะครับซึ่งต้องบอกว่าผมเข้าไปดูบทสัมภาษณ์นะชาวบ้านเนี่ยพูดแบบชัดเจนนะครับคือชาวบ้านก็ตั้งข้อสังเกตว่าการที่เขมรเนี่ย พยายามเจรจาหยุดยิงเนี่ย อาจเป็นเพียงถือโอกาสเสริมกำลังพลและอาวุธหนักเข้าพื้นที่ชายแดนเพื่อเตรียมยึดคืนจุดยุทธศาสตร์สำคัญที่ไทยเคยยึดคืนมาตลอดแนวชายแดน โดยมีรายงานที่น่าสนใจนะครับว่า ทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับยังไม่ให้ประชาชนที่อยู่บริเวณชุมชนโอเสม็ดนะครับหรือ ในหลากหลายพื้นที่เนี่ยเขมรยังไม่ให้ประชาชนเข้ามาในพื้นที่ดังนั้นเนี่ย มันขัดแล้วก็ตรงกันข้ามเลยเพราะว่าฝั่งไทยเราเนี่ยอนุญาตให้คนกลับมาในพื้นที่แล้วให้กลับไปใช้ชีวิตได้ ซึ่งคนที่อยู่ชายแดนไทยเขมรเนี่ยนะครับรู้ดีนะครับว่าเขมรเนี่ย ไว้ใจไม่ได้นะครับยังไงอ่ะ ไม่เชื่อแน่นอนว่าเขมรจะหยุดเพราะว่า คือณตอนนี้เนี่ยทุกอย่างมันมันอยู่ในสถานการณ์ปกติจริงแต่ก็ต้องระวังตัวตลอดนะครับคนไทย คือบอกคนคนไทยที่อยู่ในย่านนั้นน่ะออกมาเปิดใจเลยว่า ก็รู้สึกต้องลุ้นกันวินาทีต่อวินาทีแต่แต่ก็รู้อยู่แล้วว่า อ่าเขมรเนี่ยมันปิ้นป้อนไม่มีฝ่ายจัดอยู่แล้วนะครับวันใดวันหนึ่งมันก็จะมาอีกนะครับเหมือนพฤติกรรมที่มันทำที่ผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ช่วงต้นคลิปเนี่ยไอ้เรื่องสร้างบันไดมันก็ไม่ควรสร้างมันก็สร้างเข้ามาลุกล้ำเข้ามาหรือ เรื่องของการนะครับเข้ามาฮุบแผ่นดินโดยอ้างสิทธิ์อะไรต่างๆมากมายนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพสะท้อนที่น่าสนใจ แต่ก็ต้องพูดถึงกรณีนี้เป็นเรื่องปิดท้ายนะครับกับความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีภาพของฮุนเซนนะครับและกุนมาเนตนะครับลูกชายเนี่ย เริ่มเคลื่อนไหวภายในประเทศแล้วนะครับคือภาพนี้ใครเห็นก็ต้องบอกว่าโอ้โหมันเป็นการก๊อปปี้ไทยหรือเปล่าไม่ทราบนะครับโดยเฉพาะฝั่งฝั่งของฮุนมาเน็ตนะครับที่ เริ่มที่จะเดินสายนะครับไปเยี่ยมเยียนทหารของตัวเองที่ผ่านศึกมาในโรงพยาบาลภาพมันจะคล้ายๆกับกรณีที่กองทัพไทยนะครับก็มีระดับผู้บังคับบัญชาการนะไปเยี่ยมพลทหารที่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ได้รับบาดเจ็บที่โรงพยาบาลอ่ะก็คือว่าก๊อปปี้กันมาเลยนะครับเพราะช่วงนี้ก็ต้อง อ่าออกมาเรียกคะแนนหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าไม่ออกมาไม่ขยับเลยเนี่ยคนเขมรก็เริ่มที่จะแบบไม่ไหวแล้วทนไม่ได้แล้วแต่ที่ผมเองเนี่ย เห็นชัดและเขมรเองก็เริ่มตั้งข้อสังเกตก็คือความเคลื่อนไหวของฮุนเซนฮุนเซนก็เคลื่อนไหวนะครับแต่ไม่ได้ไปโรงพยาบาลครับ ไปในศูนย์ที่เขามีการจัดเตรียมพวกข้าวของเครื่องใช้เพื่อนำไปแจกจ่ายกับคนเขมรที่ลี้ภัยนะครับออกจากการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรนี่แหละนะครับ แต่ ภาพก็อย่างที่เห็นนะนะครับฮุนเซนก็อยู่ในเมืองนะครับไปนั่งดูของแจกไปตรวจของอะไรอย่างเงี้ย คนเขมรก็เลยตั้งคำถามว่าฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยกลัวอะไรนักหนา เพราะว่าทำไมขับเคลื่อนได้แค่ในพื้นที่ปลอดภัย ทำไม กลัวไทยถึงไม่กล้าไปเหยียบชายแดนเพราะว่าข่าวของฝั่งไทยมันก็เร็วนะรายงานไปถึงเขมรเห็นนายกรัฐมนตรีก็ไป เดินให้กำลังใจทหารบริเวณชายแดนที่ปราสาทตาควายด้วยนะครับแล้วก็มีนายทหารใหญ่ๆเนี่ยก็เข้าไปตรวจตาพื้นที่นะครับแบบไม่เกรงกลัวเขมรแต่กลับกลายเป็นว่าผู้นำเขมรตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าหัวหดนะครับอยู่ในกะลาไม่กล้าออกมานะครับทำได้แค่เพียง ทำในสิ่งที่ก๊อปปี้ไทยแบบที่พอจะทำได้แต่จะให้ฮุนเซนกับฮุนมาเน็ตเนี่ยมาชายแดนเนี่ยก็ต้องถามว่าจะกล้ามาหรือเปล่า คือถ้าฮุนเซนไม่กล้าเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นภาพสะท้อนของเขมรที่ เริ่มจะจับทางได้แล้วว่าโอ้โหทั้งฮุนมาเน็ตและฮุนเซนเนี่ยกลัวไทยแบบจัดๆนั่นเองนะครับและนี่ก็คืออัปเดตล่าสุดนะครับของสถานการณ์ไทยเขมรที่ผมนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตามนะครับถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติมต่อจากนี้เดี๋ยวผมจะนำมารายงานกันต่อกันครับ